No, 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 no. Yeah. No, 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 no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again.
ก็สวัสดีครับ อยู่กับพี่บิ๊กช่อง SQ5 Channel นะครับ และตอนนี้พี่อยู่กับบนเว็บ God Like นะครับ เว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับ และเว็บตอนนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดและก็ติดตั้งผ่านระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ได้แล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับเว็บไหนนะครับที่สามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันได้นะครับ ถือว่าเป็นเว็บที่ปลอดภัยนะครับ พอได้รับการจดทะเบียนเชิงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่จะมาเติมเครดิตให้น้องๆดูนะครับ สามารถเติมได้ทั้งพร้อมเพย์ธนาคาร True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นในส่วนของ True Wallet นะครับ กด Copy มานะครับ นี่นะครับเข้าไปแล้วก็กดวางนะครับ โอนเงิน 50 บาทผ่าน True Wallet นะครับไปยังหมายเลขบัญชีนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้น้องๆเอาหมายเลขอ้างอิงนะครับมาใส่นะครับนี่นะครับ500969 อันนี้นะครับก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเข้าเลยนะครับเครดิตก็นี่นะครับเครดิตใต้ล่างวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ50 เครดิตนะครับตอนนี้นะครับเพชรพี่มี
Okay.
13,844 นะครับเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูนะครับว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับก็ให้น้องๆเลือกสุ่มเพชร Free Fire นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสุ่มครั้งละ 10 เครดิตนะครับครั้งแรกนะครับได้ไหมเอ่ยเฮ้ย 3,697 เพชรนะครับโอ้โหโคตรเยอะครับเดี๋ยวสุ่มอีกทีนะครับมีอยู่ 40 เครดิตต่อเลยนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันโอ้โหไม่ได้นะครับครั้งนี้เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันนะครับน้องๆแล้วก็ได้รับการจดทะเบียนที่ถูกต้องนะครับ rate drop มันเลยดีนะครับเอ้ยนี่ 1,000 เพชรนะครับ 1,052 เพชรนะครับพี่บอกเลยนะครับแอปไหนที่มีแอปพลิเคชันนะครับเว็บไหนที่มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดนะครับสุ่มออกดีมากนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่สุ่มนะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มให้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมานะครับโอ้โหครั้งนี้ไม่ได้นะครับหมดแล้วนะครับเครดิตหมดก็สำหรับเว็บนี้นะครับสุ่มเสร็จแล้วก็เพชรเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ God Like นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งได้เลยนะครับน้องๆ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel ของเรานะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับสวัสดีน้อง TikTok นะครับ YouTube แล้วก็ทุกช่องทางนะครับในวันที่ 28 นี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ Free Fire นะครับจะทำการปิดเพื่ออัปเดตในส่วนของ
Okay.
Free Fire Max นะครับก็ Free Fire Max นะครับแล้วก็ Free Fire ในโหมด Future ธรรมดานะครับสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมี Free Fire Max นะครับจะได้ภาพแล้วก็เสียงที่คมชัดกว่านะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับพี่มาขอร้องวันสุดท้ายนะครับจะหมดเขตในวันพรุ่งนี้นะครับ28 กันยายนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับจะหมดเขตแล้วนะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็ห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับก็ในส่วนอันนี้นะครับพี่ต้องการติด1ใน10นะครับตอนนี้พี่อยู่ที่13นะครับห่างจากที่10ประมาณ 400 คนนะครับน้องๆช่วยกันกดนะครับ
Okay.
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ติด1ใน10นะครับพี่จะทำการแจกเพชร500เพชรนะครับ2รางวัลนะครับก็คนไหนที่กดแล้วนะครับพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับว่าหนูกดแล้วหนูกดแล้วนะคะหนูกดแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ครับพี่จะได้ทำการสุ่มแจกถูกนะครับก็ถ้าเกิดติด1ใน10นะครับพี่จะแจก500เพชรนะครับก็บอกไปแล้วนะครับก็บอกไปแล้วนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดก็รบกวนนะครับคนละ1ครั้งนะครับกดแค่1ครั้งเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Free Fire Max นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับตามหน้าปกเลยนะครับพี่จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ในส่วนของ Free Fire Max นะครับจะทำการอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไอเทมมาใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับค่าตัวละครหรือว่าในส่วนของ skin อื่นๆ อีกมากมายนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตกันก่อนเลยนะครับก็ไปดูในส่วนของ skin ตัวละครตัวแรกนะครับชื่อว่าโคโน่นะครับที่จะมีการ nerf นะครับหรือว่าปรับความสามารถให้ต่ำลงนะครับจากเดิมนะครับก็ในส่วนของ map นี้นะครับหรือว่า patch นี้นะครับโคโน่ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่โกงมากๆแล้วก็มีผู้เล่นใช้เยอะนะครับแต่ในการอัปเดตเข้ามาใหม่หลังวันที่ 28 นี้นะครับโคโน่จะทำการ nerf ลงนะครับลดระยะเวลา skin นะครับแล้วก็เพิ่มเวลา cooldown นะครับก็ปกตินะครับเมื่อเราเปิดวงโคโน่นะครับเราจะได้ความไวนะครับเมื่อเลเวล6นะครับอัพเต็มเราจะได้ความไวถึง 15% นะครับแต่ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับเราจะได้แค่ 10% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ระยะเวลา skin นะครับ วงจะอยู่ได้แค่ 5 วินาทีนะครับจากเดิม 8 วินาทีนะครับก็ถือว่าอยู่สั้นมากๆเลยนะครับแค่ 5 วินาทีเองนะครับแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ cooldown นะครับ cooldown อันเก่านะครับ170 วินาทีนะครับก็ครั้งใหม่นะครับหรือว่า patch ใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามา cooldown นานถึง 220 วินาทีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการ nerf สุดๆไปเลยนะครับว่าน่าจะมีคนใช้น้อยนะครับสำหรับโคโน่ใน map ต่อไปนะครับหรือว่าใน patch ต่อไปนะครับ ก็ข้ามไปดูอีกหนึ่ง skin ตัวละครนะครับอย่างหงอคงนะครับก็ในส่วนของ skin ตัวละครตัวนี้นะครับจะมีทำการ nerf ลงนะครับหงอคงจะทำการ nerf นะครับลดความเร็วเคลื่อนที่เมื่อแปลงกายนะครับก็ ตัวละครตัวนี้นะครับหรือว่าหงอคงนะครับน้องๆเด็กๆนะครับชอบใช้มากเลยครับโดยเฉพาะเมื่อเรายิงศัตรู down นะครับเราจะได้ในส่วนของ skin ตัวละครกลับมานะครับจะทำการจู๊กหรือว่าจะทำการ fight อีกทีนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะครับก็ map patch เก่านะครับ เคลื่อนที่ไวมากเลยนะครับเคลื่อนที่แบบตามติดเลยนะครับแปลงร่างแล้วก็ตามติดเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ตัวละครที่มีการเคลื่อนที่ที่ไวนะครับแต่ patch หน้านะครับหรือว่าหลังการอัปเดตวันที่ 28 นี้นะครับหงอคงนะครับจะมีทำการ nerf ลงนะครับ nerf ในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่นะครับถึง 20% เลยนะครับก็ถือว่าเคลื่อนที่ช้ามากกว่าเดิมถึง 20% เลยนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าในส่วนของตัวละครหงอคงนี้นะครับจะเป็นที่นิยมในแมตช์ต่อ ใน patch ต่อไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าลดถึง 20% การเคลื่อนที่นะครับถือว่ามีผลต่อเกมมากๆเลยนะครับสำหรับ skin หงอคงนะครับหรือว่าลิงของเรานั่นเองนะครับ และในส่วนของตัวละครถัดไปนะครับที่มีการ nerf skin ลงนะครับเป็นในส่วนของแอนดรูร่างพัฒนานะครับแอนดรูร่างพัฒนานะครับลดในส่วนของอัตราความเสียหายนะครับของเกราะลดลงนะครับก็ในส่วนของตัวละครแอนดรูนะครับร่าง Awake นะครับหรือว่าร่างพัฒนานะครับเมื่ออัพเต็มนะครับลด damage เกราะได้ถึง 14 หน่วยเลยนะครับในเลเวล6นะครับแต่ตอนนี้นะครับจะมีทำการ nerf ลงนะครับให้ในส่วนของเกราะแอนดรูนะครับลด damage ได้แค่ 11% เองนะครับก็ถือว่าเกราะของแอนดรูนะครับเปราะขึ้นนะครับเปราะลงนะครับเกราะของแอนดรูเปราะลงนะครับก็ทำการยิงเข้าง่ายขึ้นนะครับสำหรับศัตรูที่ยิงผ่านเกราะมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีการ nerf ลงนะครับใน patch หน้านะครับก็สรุปคร่าวๆนะครับ3ตัวละครที่ nerf ลงมีแอนดรูนะครับมีหงอคงแล้วก็มีโคโน่นะครับและนอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัวละครที่มีการ buff ให้เก่งขึ้นนะครับอย่างตัวชิโร่นะครับตัวชิโร่นะครับมีการ buff ให้เก่งขึ้นนะครับในส่วนของการ cooldown นะครับลด cooldown ความสามารถลงนะครับก็ปกตินะครับชิโร่ใน map นี้นะครับหรือว่า patch นี้นะครับจะ อยู่ที่ 20 วินะครับในการ cooldown skill นะครับแต่ patch หน้านะครับหลังวันที่ 28 นี้นะครับเมื่ออัปเดตเสร็จนะครับชิโร่จะได้ทำการ buff ขึ้นนะครับให้ในส่วนของ cooldown skill นะครับมีการลดลงอีกนะครับเหลือแค่ 10 วินาทีเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นการ buff ที่ กดใช้รัวๆอะไรประมาณนี้เลยนะครับ10 วินาทีใช้ 10 วินาทีใช้อะไรประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin ของชิโร่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีการ buff ให้เก่งขึ้นใน map หน้านะครับหลังวันที่ 28 นี้นะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการอัปเดตในส่วนของ การ nerf นะครับแล้วก็ในส่วนของการ buff ในส่วนของ skin ตัวละครต่างๆนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการอัปเดตในส่วนของการ nerf แล้วก็การ buff ในส่วนของ skin ตัวละครต่างๆนะครับน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็เพียงแค่กดไลค์นะครับกดแชร์ให้พี่นะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็น้องๆคนไหนที่อยากได้ 500 เพชรนะครับก็เพียงแค่กดลิงก์ใต้คำอธิบายไม่ก็ใต้คอมเมนต์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาให้นะครับ2รางวัลรางวัลละ 500 เพชรนะครับก็ถ้าพี่ติด1ใน 10นะครับเดี๋ยวประกาศผลพรุ่งนี้เลยนะครับวันที่ 28 นะครับน้องๆก็ช่วยกันนะครับคนดู 1,000 คนกดให้ 1,000 คนมันก็ได้แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายเลยของทางเรียบมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pay my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me.